บทที่ 801 ใบไม้ร่วงหล่นทั่วท้องฟ้าทำให้ดวงตาของอุรังอุตังหลังเงินเบลอทำให้มันไม่รู้ว่าเย่หลิงอยู่ที่ไหน เมื่อดูการต่อสู้ ชู่อยู่ไม่มีความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ เย่หลิงได้กล่าวไว้แล้วว่าเว้นแต่ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย เธอไม่ควรพยายามช่วยเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ชู่อยู่ปฏิบัติตามคำขอของเจ้านายโดยธรรมชาติ 100% ฮึม มันเป็นแค่กอริลลาไม่ใช่เหรอถ้าคุณบอกฉันในสิ่งที่ฉันพูด ก็เผามันให้กลายเป็นเถ้าถ่าน อุรังอุตังตัวนี้อ่อนแอมาก และเป็นแค่คนขี้โกงเฟิงจิ๋วยืนอยู่ข้างๆสู้อยู่ ดูหมิ่นมัน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของสระเอฟิงจิ๋วนั้นน่ากลัวมากโดยธรรมชาติ และไม่มีทางที่กอริลลาหลังเงินในปัจจุบันจะเทียบเคียงได้ หากเปลวไฟฟีนิกซ์ถูกเผาโดยไม่ตั้งใจ กอริลลาหลังเงินจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที หรือแม้แต่ในไม่กี่วินาที เมื่อได้ยินสิ่งนี้ สู้อยู่ก็ส่ายหัวเล็กน้อย ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเฟิงจิ๋ว เฟิงจิ๋วเจ้านายแตกต่างจากเรา เขาเป็นทูตทางจิตวิญญาณในที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงทางจิตวิญญาณของเราแล้ว ก็ย่อมมีช่องว่างในพลังการต่อสู้อยู่บ้าง อย่าใช้กำลังของเราเองเปรียบเทียบกับเจ้านาย ต่อให้เราแข็งแกร่งแค่ไหน เราก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงทางจิตวิญญาณของเจ้านาย สิ่งที่เฟิงจิ๋วเพิ่งพูดไม่มีเจตนาที่จะมุ่งเป้าไปที่เย่หลิง เธอรู้สึกว่ามันง่ายมากสำหรับเย่หลิงผู้มีทักษะด้านเวทมนต์มากมาย ที่จะจัดการกับกอริลลาหลังเงินเช่นนี้ เขาแค่ต้องการออกกำลังกายความแข็งแกร่งทางร่างกายซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่จำเป็น ทูตจิตวิญญาณสามารถรับคำติชมจากสัตว์เลี้ยงวิญญาณของเขาเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แต่แทบไม่มีทูตจิตวิญญาณคนใดจงใจใช้ตัวเองเพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดแบบเผชิญหน้า สาเหตุหลักคือมันไม่จำเป็น ทำไมฉันต้องจัดการกับสัตว์ประหลาดเพียงลำพังในเมื่อฉันมีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณ นี่เป็นกลอุบายในสมอง หรืออะไร มีวิธีที่ง่ายกว่า แต่ก็ไร้สาระที่ต้องทำอะไรที่ซับซ้อนเช่นนี้ใช่ไหม ฉันแค่บ่น ฉันไม่ได้พูดอะไรผิดกับเย่หลิง พี่สาวชู่อยู่อย่าเข้าใจฉันผิดเฟิงจิวอธิบายอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเธอมักจะชอบทะเลาะกับเย่หลิงในช่วงเวลาปกติ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่สำคัญที่สุดในใจเธอก็คือเย่หลิงโดยธรรมชาติ การทะเลาะกันตามปกติคือการทำให้เย่หลิงใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น เอาละคุณแค่ต้องรู้ ชู่อยู่จะไม่รู้ได้อย่างไรว่าสระเอฟิงจิ๋วหมายถึงอะไร เขาไม่ได้พูดอะไรกับเธอมากนัก ในฉากนี้ที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยใบไม้ร่วง กอริลลาหลังเงินหาร่างเล็กๆไม่เจอ และเขาก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย มันส่งเสียงคำรามที่ไร้ความสามารถ และโกรธเกรี้ยว ราวกับว่าสิ่งนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของมันได้ คำราม เสียงคำรามอันรุนแรง และคลื่นเสียงกระจายออกไป เขย่าใบไม้ที่ร่วงหล่นรอบตัวพวกเขาออกไป คุณมองอยู่ที่ไหน ฉันอยู่นี่ ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากด้านหลังหลังสีเงิน สิ่งนี้ทำให้กอริลลาหลังเงินหันกลับมาทันที แต่ก็พบกับหมัดที่ใหญ่เท่ากับกระสอบทราย บูม เมื่อถึงจุดหนึ่ง เย่หลิงก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังกอริลลาหลังเงินเหวี่ยงหมัดของเขา และตีกอริลลาหลังเงินอย่างแรงที่หน้าผากคำราม เมื่อเปรียบเทียบกับกอริลลาหลังเงินแล้ว เย่หลิงเองก็สั้นมาก และหมัดในมือของเขาดูเล็กมากโดยธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันหมัดก็ฟาดไปที่กอริลลาหลังเงิน และกอริลลาหลังเงินก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หน้าผาก และส่งเสียงโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ในเวลาเดียวกัน ภายใต้อิทธิพลของพลังอันทรงพลังนี้ กอริลลาหลังเงินก็ถูกหมัดนี้กระแทกลงกับพื้น กอริลลาหลังเงินคงไม่เคยคิดเลยว่าจะถูกกระแทกจากมนุษย์ตัวเล็กๆคนนี้จนล้มลงกับพื้น บูม ร่างใหญ่ล้มลงบนหลังของมัน และหัวของกอริลลาหลังเงินก็ส่งเสียงพึมพำ แม้ว่าความเจ็บป่วยของคุณอาจฆ่าคุณได้ แต่เย่หลิงจะไม่ยุติการโจมตีของเขาเพียงเพราะเขาล้มกอริลลาหลังเงินได้ ต่อไป กอริลลาหลังเงินไม่สามารถยืนได้เลย และถูกโจมตีอย่างดุเดือดล้มลงครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อมันพยายามจะลุกขึ้น มันก็จะถูกต่อยกับพื้นอีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายต่อหลายครั้ง เจ้ากอริลลาหลังเงินก็ดูเหมือนจะเลิกการต่อสู้แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่อยากดิ้นรนแต่พบว่าทำไม่ได้เลย เนื่องจากไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้ จึงควรนอนลงจะดีกว่า กอริลลาหลังเงินหอบอย่างหนัก และหน้าผากทั้งหมดเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เป็นไปไม่ได้เลยที่สัตว์ขนาดมหึมาเช่นนี้จะถูกมนุษย์ตัวเล็กๆทำร้ายได้ขนาดนี้ เจ้านายไม่มีนิสัยพิเศษอะไรเหรอ ไม่อย่างนั้นทำไมไม่กำจัดมันทั้งหมดในคราวเดียวล่ะ เมื่อมองดูกอริลลาหลังเงินที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เฟิงจิ๋วก็พูดไม่ออก ทำร้ายกันแบบนี้จริงเหรอ มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ เผาไฟเพื่อทำความสะอาดดีกว่า สายตาของชูอยู่มักจะจับจ้องไปที่เย่หลิง และเธออาจจะเดาได้ว่าเย่หลิงกำลังทำอะไรอยู่ บทที่ 802 เจ้านายกำลังทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองอยากเห็นว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ปัจจุบันผู้ที่มอบความแข็งแกร่งให้กับเย่หลิงมากที่สุดคือชูยู ชูยูเองก็ทรงพลังมาก และความเร็วของเธอก็ไม่ช้า การตอบแทน เย่หลิงจะช่วยปรับปรุงเย่หลิงได้อย่างมาก เป็นอย่างนั้นเหรอ ดิลูมอนเอียงศีรษะเล็กๆของเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น อย่างไรก็ตาม มันไม่สนใจเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว สำหรับดิลูมอนดูเหมือนว่าเจ้านายของมันอาจจะแข็งแกร่งกว่าตัวมันเองในแง่ของพลังการต่อสู้ สิ่งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ไดฟดิลูมอนปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย หากคุณไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้คุณจะปกป้องเจ้านายของคุณได้อย่างไรนี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเหรอ หากคุณต้องการปกป้องเจ้านายของคุณ คุณต้องมีพลังที่แข็งแกร่งกว่า เมื่อนึกถึงตอนที่มันแปลงร่างเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ ฉันยังจำพลังอันทรงพลังที่ทำให้ดิลูมอนปลดปล่อยร่างที่แท้จริงได้ ถ้าเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นได้ การปกป้องเจ้านายของเขาก็คงไม่ใช่เรื่องยาก มันตัดสินใจว่ามันจะต้องฝืนฝนให้หนักขึ้นเพื่อความแข็งแกร่งของมันในอนาคต และทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น เหยียบบนหน้าผากของกอริลลาหลังเงิน มองดูกอริลลาหลังเงินที่ลมหายใจอ่อนแอ เย่หลิงพยักหน้าอย่างลับๆ แม้ว่าฉันจะไม่ใช้ทักษะทางจิตวิญญาณใดๆ ฉันยังสามารถจัดการกับมอนสเตอร์ระดับที่ 5 ได้ มอนสเตอร์ระดับที่ 6 อาจจะยากนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ต้องบอกว่าหลังจากเลื่อนระดับมายังระดับที่ 6 และไปถึงระดับที่ 7 แล้ว มันเป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพอย่างแท้จริง หลังจากช่วงเมื่อระดับเพิ่มขึ้น ความแข็งแกร่งก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ระดับแรกอาจดูเหมือนไม่ใช่ก้าวใหญ่ แต่ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นนั้นไม่เล็กเลย มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญระหว่างการปรับปรุงระดับก่อนระดับที่ 6 และอาจกล่าวได้ว่าเป็นโลกแห่งความแตกต่าง กระโดดลงจากหัวกอริลลาหลังเงิน ลูกบอลเพลิงปรากฏขึ้นออกมาจากอากาศบางๆในมือของเย่หลิง นี่คือพรสวรรค์ที่ฉันได้รับจากเฟิงจิ๋วก่อนหน้านี้ การควบคุมเปลวไฟ สามารถควบคุมเปลวไฟทุกชนิดได้อย่างง่ายดายและควบคุมเปลวไฟได้ด้วยตัวเอง เปลวไฟในมือของเขาควบแน่นเป็นลูกไฟ และลูกไฟก็ค่อยๆ สว่างขึ้น ราวกับว่าอุณหภูมิค่อยๆ เพิ่มขึ้น ดิลูมอน เอาสกาเลตมาให้ฉันหน่อยสิ เปลวไฟที่ควบแน่นในเวลาเดียวกัน ยีหลิง ก็ตะโกนเรียกดิลูมอนที่อยู่ไม่ไกล เมื่อได้ยินเสียงเรียก ดิลูมอนก็กระโดดลงจากต้นไม้ และวิ่งอย่างรวดเร็วไปที่ด้านข้างของเย่หลิง จากนั้นเขาก็ยื่นสกาเลตในมือให้เย่หลิง หลังจากจับแมงมุมสีแดงแล้ว เย่หลิงก็วางแมงมุมสีแดงไว้ในมือของเขาบนหน้าผากของกอริลลาหลังเงิน สกาเลตกัดกอริลลาที่แผลสิ เหตุผลในการทำเช่นนี้ก็เพื่อให้สกาเลตได้รับประสบการณ์มากขึ้น เมื่อสัตว์ประหลาดถูกเย่หลิงสังหารค่าประสบการณ์ทั้งหมดจะถูกกระจายให้กับสัตว์เลี้ยงวิญญาณแต่ละตัวเท่าๆกัน ปรากฏว่ามีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณตัวหนึ่งเข้าร่วมในการต่อสู้ และทำให้เป้าหมายได้รับบาดเจ็บ แล้วคุณจะได้ประสบการณ์มากขึ้น เหมือนเล่นเกม คนที่มีส่วนร่วมมากที่สุดก็จะได้รับประสบการณ์มากขึ้น เย่หลิงไม่รู้ว่าทำไมถึงมีการตั้งค่าประสบการณ์ที่ตรงกันเช่นนี้อาจเป็นเพราะระบบของเขาเองนั้นเข้ากันได้มาก ท้ายที่สุดแล้ว การมีระบบเป็นสิ่งที่ผิดปกติมาก นับประสาอะไรกับวิธีการจับคู่ประสบการณ์นี้ ตอนนี้เขาคุ้นเคยกับมันแล้ว และไม่รู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากนัก สกาเลตที่ถูกวางไว้บนหน้าผากของกอริลลาหลังเงินนั้นเชื่อฟังเจ้านายโดยธรรมชาติ และแทงเขี้ยวของมันเข้าไปในบาดแผลที่หักโดยตรง กอริลลาหลังเงินนั้นมีผิวหนังที่หยาบและเนื้อหนา หากเพียงอาศัยสกาเลตเอง ฉันกลัวว่าถึงแม้เขี้ยวของมันจะถูกกัดออกไป มันก็ไม่สามารถกัดผิวหนังของมันได้ ทางที่ดีควรกัดบริเวณแผลเพื่อให้สารพิษสามารถฉีดเข้าเนื้อ และเลือดได้โดยตรง หลังจากทำทั้งหมดนี้ สกาเลตก็กลับมาอยู่ในมือของเย่หลิงอีกครั้ง หัวเล็กๆที่มีขนยาวยังลูบไล้เย่หลิง ราวกับว่าเขากำลังตุ้งติ้ง ลูกไฟในมือของเขาดูเหมือนจะถึงระดับสุดขีด และสว่างมาก เย่หลิงขว้างลูกไฟต่อหน้ากอริลลาหลังเงินที่อยู่ตรงหน้าเขา บูม ทันทีที่ลูกไฟสัมผัสกับกอริลลาหลังเงิน มันก็ระเบิดทันที และมีเปลวไฟจำนวนมากปกคลุมกอริลลาหลังเงิน คนบนร่างกายซึ่งเขียวชอุ่มอยู่แล้วติดไฟอย่างรวดเร็ว และไม่เหมือนฟืน คลื่นของความรู้สึกแสบร้อน และแสบร้อนแล่นผ่านร่างกายทำให้กอริลลาหลังเงินที่เกือบจะหมดสติตื่นขึ้นมาในทันใด เสียงคำรามแหลมดังออกมาจากปากของนักกอริลลาหลังเงินที่กำลังจะหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขากลิ้งไปมาบนพื้น พยายามดับไฟบนร่างกายของเขา อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ภายใต้การเผาไหม้ของเปลวไฟเหล่านี้ กอริลลาหลังเงินไม่สามารถถูกทำลายโดยการกลิ้งแบบนี้ เมื่อทำทั้งหมดนี้แล้ว เย่หลิงโดยไม่แม้แต่จะมองกอริลลาหลังเงิน หันกลับมาแล้วเดินไปหาสู้หยูและคนอื่นๆพร้อมกับสัตว์ร้ายดิลูมอน เขายังปล่อยเปลวไฟออกมาอย่างสุดกำลังที่รายล้อมไปด้วยเปลวไฟนั้น ไม่มีทางที่กอริลลาหลังเงินจะรอดพ้นไปได้เว้นแต่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอื่นมาช่วยเหลือเขาฟุแน่นอน เย่หลิงยังคงใช้วิธีการที่ฉันเพิ่งพูดถึง เมื่อไฟดับลง ทุกอย่างก็มอดไม่ไป เฟิงจิ๋วพองหน้าออกของเธอ และดูมีความสุขมาก เธอไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะกลายเป็นจักรพรรดิพยากรณ์ ฉันแค่เดาฉันไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเหมือนกับที่ฉันคิด บทที่ 803 ตอนนี้เย่หลิงกำลังอัปเกรดสกาเลตและเมืองศักดิ์สิทธิ์กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาสันติภาพระหว่างพันธมิตรออกและสหพันธ์มนุษย์ในที่สุดก็มีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองเทียนหุยที่ห่างไกลจากชายแดน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลิวลึกลับและลึกลับในสายตาของคนนอกหลิวไม่ใช่ตัวละครที่เย่อหยิ่งและครอบงำเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ดูเหมือนว่าเขาจะสงบลงมากแล้ว สิ่งนี้ทำให้หลายคนในตระกูลยกย่องว่าหลิวยุ่นผู้นำตระกูลหลิวมีลูกชายที่ดี และเขาสามารถพัฒนาได้มากถ้าเขารู้ข้อผิดพลาด แม้ว่าเมื่อก่อนเขาจะเย่อหยิ่งและครอบงำอยู่เสมอ แต่ตอนนี้เขาสงบลงแล้ว นั่นก็เพียงพอแล้ว ที่จริงแล้วหลิวหยุนไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกชายมากนัก เขาแค่อยากให้ลูกชายมีชีวิตอยู่ที่ดี จิ๋วเจ้าไม่คาดคิดว่าลูกชายของเขาจะสงบลงได้ขนาดนี้หลังจากที่เขากลับมา ซึ่งทำให้เขารู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเช่นกัน แม้ว่าจิตใจของเขาจะกลับมากระฉับกระเฉงอีกครั้ง แต่ลูกชายของเขายังไม่โตพอที่จะเข้าสู่สถาบันทูตจิตวิญญาณแต่เขาก็ยังคงเติบโตถึงระดับที่ 3 แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าลูกชายของคุณเก่งมาก และเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสืบทอดตำแหน่งในอนาคต โดยธรรมชาติแล้วเขาต้องการเลี้ยงดูลูกชาย และสืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูล ในวันนี้หลิวยุ่นพูดคุยกับหลิวเป็นพิเศษ และต้องการหารือเรื่องนี้กับเขาโดยละเอียด แน่นอนว่าคนรับใช้ที่อยู่รอบตัวเขาถูกเขาปฏิเสธเขาไม่รู้ว่ามีคนรอบตัวเขากี่คนที่ไม่น่าไว้วางใจ หลิวเดินเข้าไปในห้อง และพบพ่อของเขาหลิวหยุนอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนจะกำลังฝึกคัดลายมือ หรืออะไรทำนองนั้น พ่อ หลังจากโค้งคำนับด้วยความเคารพแล้ว หลิวก็ดูไม่เหมือนบรรพบุรุษคนที่สองของเขาอีกต่อไป หลิวหยุนที่ได้ยินเสียงก็หยุดปากกาในมือ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองหลิวแล้วถาม ลูกชาย คุณรู้ไหมว่าทำไมวันหนึ่งฉันถึงเรียกคุณมาที่นี่ หลิวส่ายหัวเล็กน้อย เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าหลิวยุ่นกำลังคิดอะไรอยู่ พ่อผมไม่รู้ พ่อบอกผมได้ หลิวหยุนลุกขึ้นจากที่นั่ง และค่อยๆเข้ามาหาหลิว ฉันเห็นการเติบโตของคุณในครั้งนี้เมื่อคุณกลับมา ความสามารถของคุณนั้นดีอย่างแน่นอน โดยไม่คำนึงถึงสิ่งอื่นใด แม้ว่าตำแหน่งของคุณในฐานะนายน้อยจะเคยถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ถูกบังคับโดยผู้อาวุโสของตระกูล ตอนนี้ฉันอยากให้คุณสืบทอดตำแหน่งของฉัน และฉันต้องการฝึกให้คุณเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าฉัน ในขณะนี้ดูเหมือนว่าหลิวหยุนจะได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตของตระกูลหลิว ลูกชายของเขาจะแข็งแกร่งกว่าพ่อของเขาอย่างแน่นอนในอนาคต เมื่อถึงเวลานั้น เขาอาจจะสามารถนำตระกูลปัจจุบันไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ และเมื่อถึงเวลานั้น เมืองเทียนหุยทั้งหมดอาจเป็นของตระกูลหลิวของเขา อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้หลิวมองเห็นแผ่นหลังของพ่อของเขา และรอยยิ้มเหยียดหยามก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ตอนนี้เขาไม่เชื่อพ่อเลย เพราะในตอนแรก พ่อของเขายกเลิกตำแหน่งนี้โดยไม่ลังเล แม้ว่าหลิวหยุนจะลังเลเล็กน้อยในตอนแรก ตราบใดที่หลิวเห็นมัน ตอนนี้เขาอาจจะยังลังเลอยู่ในใจ น่าเสียดายที่หลิวหยุนเห็นด้วยกับการตัดสินใจของผู้อาวุโสของตระกูลโดยไม่ลังเลใจ ขณะที่หลิวยุ่นกำลังโอ้อวด หลิวก็หยิบลูกปัดที่เขาถือติดตัวออกมาอย่างเงียบๆ ขณะที่หลิวหยุนหันกลับมา ดวงตาของหลิวเต็มไปด้วยความเข้มงวด และไม่ลังเลเลย เขาก็บดขยี้ลูกปัดในมือของเขา เมื่อลูกปัดถูกบดขยี้ พลังงานสีดำอันท่วมท้นก็หล่นออกมา และปกคลุมทั่วทั้งห้องทันที หลิวหยุนซึ่งยังคงคุยกับตัวเองอยู่ สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันโดยธรรมชาติ และหัวใจของเขาก็กระชับขึ้น และเขาก็ดึงหลิวออกไปทันที แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ และทำไมห้องของเขาถึงถูกปกคลุมไปด้วยพลังงานอันทรงพลังเช่นนี้ จากพลังงานในเวลานี้ หลิวหยุนรู้สึกถึงอันตราย และในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงวิกฤตที่แข็งแกร่งมากในใจ เป็นเพราะความรู้สึกถึงวิกฤตในใจของเขาอย่างชัดเจนทำให้หลิวหยุนตัดสินใจดึงวูออกจากที่นี่ทันที ความจริงที่แท้จริงคือสิ่งที่หลิวหยุนไม่เคยคาดคิด คนที่ก่อเรื่องทั้งหมดนี้คือหลิวลูกชายของเขา วูเหนือ ไปเร็ว ออกไปจากที่นี่เร็วๆ หลิวหยุนพาหลิวไป และต้องการหนีออกจากห้อง แต่ทันใดนั้นก็พบว่าเขาหนีไม่พ้น ดูเหมือนว่าทั้งห้องจะถูกคุมขัง ไม่มีทางที่จะรีบออกไปจากห้องได้ และหลิวหยุนก็ต้องการเรียกสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณของเขาทันที แต่ก่อนที่เขาจะเรียกมันออกมาได้ เขาก็ค้นพบปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ดูเหมือนจะไม่มีทางที่จะเรียกสัตว์เลี้ยงวิญญาณออกมาในพื้นที่นี้ได้ คำตอบคืออะไร ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น คุณคือใคร ทำไมคุณถึงโจมตีตระกูลหลิวของฉัน ฉันชื่อหลิวหยุนสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลหลิวหากคุณมีการเตรียมการใดๆโปรดให้คำแนะนำแก่ฉัน ฉันไม่มีเจตนาที่จะต่อต้านคุณ เนื่องจากอีกฝ่ายสามารถปิดห้องของเขาโดยไม่รู้ตัว ความเข้มแข็งต้องอยู่กับคุณ หากพยายามหักล้าง หรือไม่เชื่อฟังอีกฝ่าย คุณอาจจะโดนฆ่าได้ หลิวหยุนไม่อยากตายแบบนี้ เขายังมีชีวิตอยู่ไม่พอ แต่ไม่มีใครตอบสนองต่อ หลิวหยุนราวกับว่า หลิวยุ่นกำลังพูดคุยกับอากาศ